มีผลมากเลยครูไม่ฟังอย่างเมื่อกี้คนลงมาแกะทีละคนทีละคนมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นทีนี้ฝากนิดนึงเวลาโค้ชสอนน่ะฟังหน่อย มันจะมีผลมากเลย นะลูก first touch ลูกมองเป้าหมายลูกสแกนมันใช้ได้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวโค้ชจะปล่อยแล้วครับคุณกลับบ้านได้เลยอ่ะโอเคบอกไปเลย
ทั้งหมดตรง ทั้งหมด ทั้งหมดทำความเคารพ เราทำอะไรจูเนียร์
เดินเชิญเดินเลยเดินเลยเดินเลยไม่ต้องมาจับมือโค้ชหรอกครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปไป ไปไปเชิญ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ครับ
จ็อกกิ้งแล้วก็วิ่งวนออก
ดีดีมากดูดีมากเยี่ยมเยี่ยม
วนออกมาเร็ว ทำงานได้ทำงานเหนื่อย โอเควนออกคนละฝั่ง
สปอนเซอร์คุณพ่อเขาก็ดีนะ
วนออกคนละฝั่งมาเลยวนมาเลยต้นโอ๊กวนไปไหนต้นโอ๊ก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ วนวนออกเป็นแถวเป็นแถวดีๆเป็นระเบียบ
อะไรนะ อะไรนะ
เร็ว ล็อกมาดิ ลง
โค้ชปองเดี๋ยวขอทายเด็กนี่สักใบสองใบนะแล้วเดี๋ยวผมไปละ
ขอบคุณครับพ่อ
เผื่อผู้ปกครองรุ่นนี้
คุณว่าไปไอ้ไปไปกลับบ้านแล้วใช่ไหม
จ้า ไม่เดี๋ยวมันจะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมันจะหาเดินสายเล่นกันแล้วพวกเนี้ย
ดูเหมือนอยากจะตก <laughs> ฝน เมื่อวานเละเลยครับ
อืม
เด็กได้เล่นน้ำกันนิดหน่อย
ครับ
จ็อกห้ารอบเออวนกลับมาเร็ว
นี่มันเรื่องหมดแล้วไอ้องค์ไอ้อาร์มไอ้
จัดเดฟจัดเลยนะเออจัดได้สลับกันเดี๋ยวพี่คุมรุ่นอีกรุ่นหนึ่ง
หยุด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 
พี่ไปกินข้าว
ไปสไลด์ข้างมาซ้ายนำขวาตามเร็ว สไลด์เออแล้ววนออก
เออบีห้าเจ็ดเราก็คุมไปแล้วก็ชุดที่เขาคุมแล้วก็สลับกันเมื่อกี้อีกคู่หนึ่งเดี๋ยวค่อยไปกินข้าว
ได้
เดี๋ยวไปคุมเลยไม่เป็นไรเล่นเป็นเด็กเล่นไปแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปครับ
สไลด์มาเร็วต่อเนื่องเร็วสไลด์มา เป็นแถวเป็นแถวมาเลยมาวินมาวินกระตุ้นหน่อยกระตุ้นกล้ามเนื้อหน่อย โอเคก็กลับเร็ว กลับ ไปสไลด์ถอยหลังมาเลยต้นโอ๊คถอยหลังมาเลยถอยหลังมาเลย ถอยหลังมาเลยถอยหลังมาเลย
อ่ากระดานอยู่ไหนนะ
ถอยหลังมาเลยเอา งงอะไรเนี่ย
อะไรเบส
ถอยหลังยังไง
ออกแล้ว
เออ ย้อนกลับเร็ว เออ สองรอบสองรอบเลยย้อนกลับเร็วๆพี่เต้น เออ โอเคเร็วๆไปไปเร็วๆคุณกล้ามเนื้อหน่อยเร็วฝนจะตกแล้ว โอเคพอต้นโอ๊ค อ่าโอเคต่อไปเร็วๆเร็วเร็ว